สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับวันนี้ออมสินความคิดก็นำเสนอเรื่องราวดีๆ แรงบันดาลใจ สำคัญนะครับ แรงบันดาลใจที่ผมจะพูดต่อไปนี้และตอนต่อๆไปนั้นก็มีอยู่หลายตอนเพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจนี้ก็จะเกี่ยวกับคำพูดคำคมดีๆของนักปราชญ์เอกของโลกเลยก็ว่าได้ แล้วก็ขยายความ แล้วก็เล่าตัวอย่างประกอบ ซึ่งมีความสมบูรณ์ในตัวเองเอาละครับวันนี้เราก็มาดูเรื่องราวของแรงบันดาลใจคนแรก ก็เชิญมานี่โซเครติสก็คงรู้จัก กรีกโบราณก็เป็นพันๆปีมาแล้ว โซเครติสบอกว่าจงจำเอาไว้ว่าไม่มีสภาวะใดของมนุษย์ที่จะยั่งยืนตลอดไป ดังนั้นจึงไม่ควรสนุกสนานจนเกินขอบเขตในยามที่โชคดี และก็ไม่ควรเศร้าโศกจนเกินไปในยามที่โชคร้ายมาเยือน สำคัญนะครับ คือคนเราเนี่ยที่โซเครติสพูดเนี่ยทำไมประโยคนี้ เป็นพันๆปีจึงหลุดมาจนถึงปัจจุบัน ก็แสดงว่าเป็นอากาลิโกดังที่พระเจ้าท่านว่าหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า นะว่าไม่จำกัดกาลคำพวกนี้อยู่อีกหมื่นปีก็ยังอยู่ได้เพราะมีความหมายทำไมมีความหมายท่านลองดูสิครับ ไม่มีสภาวะใดที่จะยั่งยืนตลอดไปเอาแค่นี้ก็เป็นเรื่องอนิจจังที่พระเจ้าพูดแล้ว อนิจจังแปลว่าความไม่เที่ยงนะไม่เที่ยงแท้แน่นอนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจะตายวันนี้พรุ่งนี้จะอยู่จะไปจะรวยจะจนจะอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีความแน่นอนนะฮะไม่มีความแน่นอนยาจกก็กลายเป็นเศรษฐีเศรษฐีกลายเป็นยาจก คนหนุ่มคนสาวตายตั้งแต่วัยต้นนะฮะคนที่ แก่ไม่ใช่ว่าจะต้องตายทีหลังตายไม่ใช่ต้องตายก่อนตายทีหลังก็ได้ตายก่อนก็ได้เด็กตายก่อนพ่อแม่ก็ได้เพราะฉะนั้นไม่มีสภาวะใดของมนุษย์ที่จะยั่งยืนตลอดไป ดังนั้นฟังให้ดีนะครับจึงไม่ควรสนุกสนานจนเกินขอบเขตในยามที่โชคดี แล้วก็ไม่ควรเศร้าโศกเกินไปในยามที่โชคร้ายมาเตือนคือมนุษย์เนี่ยมันก็คือขับรถอะผมเปรียบเทียบอยู่บ่อยครั้งเวลาพูด มันเหมือนเราขับรถออกท้องถนนเนี่ยเดี๋ยวก็เจอไฟเขียวเดี๋ยวก็เจอไฟแดงเจอไฟเขียวเราก็ดีดดิ้นดีใจมีความสุขเฮฮา พอไปอีกครั้งหนึ่งเอาเจอไฟแดงร้องไห้อีกแล้วท่านจะต้องร้องไห้ไปอย่างเงี้ยตลอดเวลาเพราะว่าในความเป็นจริงในชีวิตเนี่ยไฟแดงมันมากกว่าไฟเขียว เพราะนั้นไฟเขียวมาก็อย่าดีใจจนเกินไปไฟแดงมาก็อย่าไปเศร้าโศกจนเกินไปเพราะฉะนั้นชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละมีไฟเขียวไฟแดงจำไว้ตลอดชีวิตเลยไฟแดงมันก็ดีทำให้เราพักเท้านะหลวงพ่อปัญญาบอกเอาพักตีนนั่นแหละพักเท้าไว้ไฟเขียวก็ดีทำให้เราไปตรงตามจุดมุ่งหมายของที่เราอยากจะไปเราจะไปบ้านไปที่ทำงาน มันก็ไฟเขียวเพราะฉะนั้นในโลกมนุษย์เนี่ย ไม่มี จะยั่งยืนตลอดไปคือเวลาสนุกสนานก็เอาพอดีอย่าเกินขอบเขตบางทีเมาจนหัวลาน้ำอะไรต่างๆเอาเนี้ย ไม่เคยคิดถึงว่าวันหนึ่ง วันนี้เราถูกหวยรวยโปเราอาจจะมีเงินเยอะแต่วันหนึ่งเราอาจจะหมดก็ได้เพราะเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ไปมันมาแล้วก็ไปได้เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นเดี๋ยวก็ตรงหัวเราเดี๋ยวก็ตกลงไปใต้ดินก็เป็นกลางคืนดีแล้วพระจันทร์เดี๋ยวก็เต็มดวงเดี๋ยวก็แหว่งเดี๋ยวก็ว้าวเดี๋ยวก็มีเมฆมาบังสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เราเห็นแต่เราไม่ค่อยได้คิดไม่ได้นึกไม่ได้อะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นอย่าสนุกสนานจนเกินขอบเขตในยามโชคดีแล้วก็เวลาโชคร้ายมาเตือนมาเยือนก็อย่าไปเศร้าโศกก็เหมือนที่ผมเคยเล่าชายชราม้าหาย มีม้าอาชานายอยู่วันดีคืนดีม้าหายไปเป็นคนอื่นก็ต้องโอ้โหม้าหายไปเหมือนซีตองมัสแตงเรือรถเบนซ์หายไปอย่างเงี้ยก็เสียอกเสียใจแต่ชายคนนี้บอกอย่าไปเสียใจฉันอาจจะโชคดีก็ได้ หลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งไอ้ม้าตัวที่หายไปก็ไปพาพรรคพวกมาอีกฝูงหนึ่ง คนก็มาดีใจกับชายชราว่าโอ้โหได้ม้ามาใหม่เยอะเลยเพียบเลย ไอ้ชายชราก็เฉยพอบอกไม่แน่มันมาก็ได้มันก็ไปได้2 วันมันยังหายไปเลยนี่มันก็มามันอาจจะมีอะไรเสียไปเราก็ไม่รู้ พอไอ้ลูกชายเห็นม้าตัวดีๆมาก็ขย่มเลยขี่เลย ขี่ไปขี่มาตกม้าขาหักคนก็มาแสดงความเสียใจชายชราก็บอกไม่แน่ลูกฉันอาจจะโชคดีก็ได้เห็นไหม โชคดีโชคร้ายมันสลับเปลี่ยนหมุนเวียนเหมือนฤดูกาลเนี่ย พอต่อมาญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่จีน ชาวจีนในหมู่บ้านนี้ก็ต้องไปรบทุกคนยกเว้นลูกชายชราคนนี้เพราะขาหักไปไม่ได้ไอ้พวกที่ไปรบก็ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีไปที่ชอบที่ชอบ ลูกชายชราก็เลยรอดตายเห็นไหมโชคดีโชคร้ายมันก็เป็นอย่างนี้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งโอ้โหอาจจะโชคดี มีแหม่มคนหนึ่งอยู่อเมริกาถูกแจ็คพอตด้วยโอ้เงินตั้งเยอะแยะสุดท้ายไม่กี่เดือนเลยหมด นะโดนโจรปล้นบ้าน วันละหลายรอบมีมูลนิธิมารอวันละ10 10 20มูลนิธิมาขอเงินญาติโกโหติกาก็หลุดมาจากรูไหนก็ไม่รู้นะมาจากหลุมไหนก็รู้มาขอเงินขอทองว่าเป็นญาติกันห่างๆยังอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมมันมีภาษีของมัน ฝรั่งก็เรียกภาษี ทุกสิ่งที่เราได้มามันมีภาษีได้ตำแหน่งใหญ่โตก็มีภาษีเข้ามา เดี๋ยวต้องมีลูกน้องเดี๋ยวมีคนขับรถเดี๋ยวมีโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยภาษีมันมานะ เป็นตัวเล็กๆก็ไม่ต้องภาษีก็น้อยหน่อยถ้าเป็นตัวใหญ่ภาษีก็เยอะเอาง่ายๆซองมาเนี่ยท่านจะไปใส่นิดใส่หน่อยก็ไม่ได้แล้ว ถ้ายิ่งใหญ่ก็ต้องใส่เยอะถ้าน้อยก็ใส่น้อยตัวน้อยก็100 200 500อะไรเงี้ยใหญ่ๆอย่างกระจอกกระจอกก็ 1,000 2,000 3,000แล้วผู้ใหญ่คนรู้จักเยอะโดนเข้าไปเยอะๆก็เรียบร้อย เพราะนั้นนี่ก็คือไม่มีอะไรแน่นอนโชคดีโชคร้ายมันสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับนี่โซเครติสเอามาเปิดหัว ต่อมาเป็นนักปราชญ์ชาวอเมริกันอีกคนวิลเลียมเจมส์อันนี้ก็ผมก็ชอบอ่านเขาก็มีคำคมสั้นๆง่ายๆวิลเลียมเจมส์เขาบอกมนุษย์สามารถที่จะทะยานขึ้นเหนือสภาวะการได้ มนุษย์ไม่ได้ถูกลิขิตมาเพื่อเหยื่อแห่งพันธุกรรม หรือสภาพแวดล้อม และมนุษย์สามารถที่จะปรับปรุงลักษณะนิสัยของตนได้ด้วยการสร้างนิสัยควบคุมตนเองอย่างอาจหาญ นี่เห็นไหมคมไหมครับมนุษย์ทะยานขึ้นเหนือสภาวะการได้มนุษย์ไม่ได้ถูกลิขิตให้เป็นเหยื่อพันธุกรรมเช่น เอาง่ายๆท่านจะเห็นภาพชัดเลยในประเทศอินเดียก็จะมีวันฮะ จะเป็นพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตร นะสูตรนี่คือสุดท้ายพวกจันทานพวกอะไรต่างๆเนี้ย เพราะฉะนั้นสูตรเนี่ยอยู่ยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่มีสิทธิ์ที่ขยับมาเป็นแพทย์เป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์ได้เลยเห็นไหมครับไม่มีสิทธิ์แต่อย่าลืมนะครับในอดีตมีคนคนหนึ่งชื่อเอ็มเบกาเนี่ยเป็นจันทานเป็นสูตรเป็นจันทาน แต่ทำไมขยับขึ้นมาเป็นด็อกเตอร์ได้นะเป็นด็อกเตอร์เสร็จไม่ใช่ด็อกเตอร์ธรรมดาเป็นนักกฎหมายเขียนกฎหมายเขียนรัฐธรรมนูญให้ประเทศอินเดียซะด้วย และคนคนนี้นะครับที่ จากศาสนาพราหมณ์ที่เขาไม่เอาแล้วกลับมาตั้งต้นเริ่มต้นเข้าศาสนาพุทธ แล้วก็ประกาศตัวเป็นพุทธศาสนิกชน เอาคนอินเดียที่ศาสนาพราหมณ์ด้วยกันเนี่ยแปลงร่างกายเป็นพุทธ กลับมานับถือศาสนาพุทธซึ่งตอนนั้นศาสนาพุทธเกือบจะหมดไปจากประเทศอินเดีย ด็อกเตอร์เอมเบกาเนี่ยแหละครับเป็นจันทานแล้วกลับฟื้นคืนศาสนาพุทธกลับมาสู่อินเดียได้เห็นไหมครับ เนี่ยมันไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นเหยื่อแห่งพันธุกรรมหลายคนเกิดมายากจนง่อยเปี้ยเสียขาก็ยอมแพ้ คนเราเนี่ยถ้าไม่ยอมแพ้วันหนึ่งมันต้องชนะ เหมือนนักมวย ยก1 2 3 4โดนต่อยพวกยก5เนี่ยกัดฟันสู้ตีเข่าเขย่าศอกทีเดียวกลายเป็นนักมวยที่ชนะไปก็ได้ไม่แน่เพราะนั้นเราไม่ได้เป็นเหยื่อพันธุกรรมและสภาพแวดล้อมวิลเลียมเจมส์บอกหากเราปรับปรุงลักษณะนิสัยสร้างนิสัยควบคุมตนเองได้เราก็จะสามารถทะยานขึ้นมาเหนือคนอื่นๆได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคนในกองขยะคนเก็บกวาดขยะอะไรต่างเนี่ยลูกเป็นด็อกเตอร์ก็มีปริญญาโทก็มีเป็นอาจารย์เป็นอะไรต่ออะไรกลับมาเป็นเศรษฐี เยอะแยะ เอาง่ายๆเศรษฐีทุกวันนี้ที่เป็นคนจีนอ่ะบรรพบุรุษเขาก็เสื่อผืนหมอนใบเกือบทั้งนั้น มาขายเกี๊ยวขายบะหมี่เป็นจับกังอยู่แถว ท่าเรือท่าเตียนนู่น นะวันดีคืนดีก็กลับมาเป็นเจ้าสัวได้เห็นไหมเนี่ยเขาไม่เชื่อเหยื่อพันธุกรรมพันธุกรรมเกิดมาไม่ดีแต่ว่ามันสร้างได้นี่ ไม่งั้นเกิดมามันก็แย่เลยสิใครทำเวรทำกรรมมาก็ต้องรับกรรมไปตลอด ไม่ใช่กรรมเนี่ยเราสร้างมาสามารถแยกแก้ได้สร้างได้นะแก้กรรมด้วยการทำบุญทำกุศลให้เยอะๆไอ้กรรมเนี่ยมันก็ตามไม่ทันเหมือนรถจักรยานถ้าเราสามารถ ปรับตัวให้เป็นมอเตอร์ไซค์จักรยานมันก็ไม่ทันแล้วปรับให้เป็นรถเก๋งมันก็ยิ่งวิ่งไม่ทันใหญ่เห็นไหมกรรมมีไม่มีแต่มันตามแล้วไม่ทันเพราะเราทำความดีเยอะ ถ้าเราไม่ทำความดีเราก็เป็นเหยื่อของกรรมไปเกิดมายังไงก็เป็นอย่างนั้น จนไงก็จนอยู่งั้นกินเหล้าเมายาเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรครบเลยพวกนี้ก็เป็นไปตามเวรตามกรรมที่ตัวเองสร้างเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ นักปราชญ์ท่านพูดไว้เราก็เอามาแปลความหมายแล้วก็มาขยายว่าเราอย่าไปยอมเป็นเหยื่อของพันธุกรรมสู้ได้ แล้วก็ปรับได้ปรับปรุงตัวได้นะคนมาจากหนองบัววอยากจนจากบ้านนอกเป็นนักร้องลูกทุ่งดังๆ กลายมาเป็นเจ้าสัวกลายมาเป็นนักการเมืองกลายมาเป็นนักปกครองกลายมาเป็นผู้ว่าในอำเภอสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นไปได้หมด ในชีวิตนี้ผมก็อ่านประวัติบุคคลสำคัญของโลก หลายคน ไม่จะเป็นคาเวอร์อย่างเงี้ย จอร์จวอชิงตันคาเวอร์ก็มาจาก ตัวดำปิดเป็นทาสในเรือนเบี้ยสุดท้ายมาสร้างคุณูปการให้กับประเทศนะเอาถั่วเหลืองเอาข้าวโพดอะไรต่างๆอะ มาทำเป็น ยารักษาโรคเป็นกาแฟเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้ได้เยอะแยะไปหมด สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นไปได้ครับขอให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอย่าไปยอมแพ้นะครับ อีกท่านหนึ่งท่านคงรู้จักถ้าเห็นไฟฟ้าอยู่ตามบ้านตามช่องหรือโรงภาพยนตร์เนี่ยเอดิสัน คนนี้ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ต่อจากเมื่อกี้เนี่ยเอดิสันเนี่ย เรียนหนังสือแค่ไม่ กี่เดือนครูก็ไล่กลับบ้านให้แม่เอาไปบอกว่าเด็กคนนี้โง่เรียนไปก็ไม่รู้เรื่อง นะแม่ก็มารับเอดิสันกลับไปเรียนตัวเองลูกไม่ได้โง่ นะเอดิสันก็เลยจากไม่ได้เรียนหนังสือก็ผลิตไฟฟ้าสิ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าสัก 1,200-300 ชิ้นนู่นก่อนที่จะลาจากโลกนี้ไป ไม่ว่าเรื่องไฟฟ้าเรื่องเครื่องเล่นจานเสียงเครื่องเล่นฉายภาพยนตร์สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเกิดจากคนคนนี้เอดิสันก็บอกว่า75%ของความล้มเหลวในโลกนี้ จะประสบความสำเร็จได้ หากมุมานะทำต่อไป อุปสรรคที่ใหญ่หลวงที่สุดของความสำเร็จก็คือการล้มเลิกกลางคัน อันนี้ดีมากนะครับ75%ของความล้มเหลว อันนี้เขาก็ประมาณอนุมานท่านก็อย่าไปนั่นตัวเลขมาอาจจะเป็น75 80อะไรก็ได้นะฮะ 75%ของความล้มเหลว จะประสบความสำเร็จได้หากมุมานะทำต่อไปเห็นไหมครับอย่ายอมแพ้มุมานะอุปสรรคใหญ่หลวงทั้งหลาย ที่สุดของความคือล้มเลิกกลางคันคือไปล้มเลิกก่อนไง ล้มเลิกไงผมจะเปรียบเทียบให้ฟัง มีตัวอย่างที่คนในยุโรปในต่างชาตินี่แหละเขาทดลองผมจำไม่ได้แล้ว นะเอา เป็นกระจกนะเป็น ถังนะเป็นตู้กระจกแล้วก็ใส่น้ำ แล้วปลาชนิดนึงเขาเรียกปลาพาร์ค ถ้าท่านไม่เข้าใจคำว่าปลาพาร์คก็คือพวกปิรันย่า ที่กินตลอดเนื้อคนมันก็กิน แล้วก็ใส่ปลาลูกคอกก็คือปลาตัวเล็กๆลูกปลาช่อนปลาอะไรเนี่ยก็ใส่ลงไปไอ้ปลาพาร์คเนี่ยจะไล่กิน ไล่กินตลอด กินหมด พอ สักระยะหนึ่งเขาก็เอากระจกใสเนี่ยมากั้นตรงกลาง ไอ้ปลาพาร์คอยู่ทางขวาและไอ้ลูกคอกนี่อยู่ทางซ้ายอันนี้ปลาพาร์คก็เห็นลูกคอกเต็มไปหมดก็วิ่งสิจะกินก็ชนกระจกที่กั้นไว้ตรงกลาง ปึ้งปึ้ง สัก4 รอบ5 รอบจนเขาปล่อยไว้สัก5 นาที10 นาทีจนกระทั่งปลาพาร์คเนี่ยไอ้ปาก เจอเลยแดงไปหมด ในที่สุดเขาก็ทดลองโดยการยก กระจกใสๆที่กั้นตรงกลางไว้นะเอากลางไอ้ ตู้กระจกเนี่ยเอาออก ท่านเดาซิว่าปลาพาร์คเนี่ย จะกินปลาลูกปลาลูกคอกไหมไม่กินครับ นี่คือเรื่องจริงเขาทดลองไม่กินก็เหมือนคนเราเนี่ยแพ้แล้วแพ้อีกจนไม่สนใจแล้วไม่สู้แล้วไงเหมือนมวยอ่ะเจอ ไมค์ไทสันหรือเจอแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์สมัยก่อนก็โยนผ้าแล้วไม่เอาแล้ว ก็ไม่แน่วันนั้นเขาจะมึนมาเราก็ลุยสักวันหนึ่งอาจจะชนะก็ได้เพราะฉะนั้นไอ้ปลาพาร์คเนี่ยมันสอนอะไรสอนว่าอีกครั้งเดียวปุ๊บคุณก็ได้กินแล้ว แต่คุณไปยอมแพ้เหมือนคนโดนงูกัดอ่ะ พอเจอเชือกก็กระโดดเด้งดิ่งแล้วพอเจองูกัดก็บ่อยๆเจอเชือกก็ต้องวิ่งหนีแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราบอกว่า75%ที่เอดิสันบอกว่าของความล้มเหลวเกิดจาก เรายอมแพ้ไปซะก่อนนะเราล้มเลิกไปกลางคันซะก่อนเราไม่สู้ถ้าเราสู้เราก็สำเร็จ หลาย หลาย ยี่ห้อในโลกไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมเนี่ย แพ้แล้วแพ้อีกทั้งนั้นนั่นแหละ จะเอาอะไรฮอนด้าไหมรถยนต์ฮอนด้านี่ก็นะสู้แล้วสู้อีกอ้าวมัตสึชิตะกลับบ้านเก่าบ้านไปแล้ว นะไปเห็นไอ้มันเทศลอยลอยจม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 ลอยลอยเอ้ยมันลอยได้จมได้วันนี้เราจมเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลอยเว้ยอะไรเงี้ยมัตสึชิตะก็กลับมาสู้ใหม่ขายหลอดไฟอะไรต่างๆจนประสบความสำเร็จตั้งเนชั่นแนลพานาโซนิกเกิดขึ้นมาในโลกนะเป็นชาวญี่ปุ่นเห็นไหมสิ่งต่างๆนี้มันก็ไม่ได้ลอยมาจากฟ้า ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้มันทำได้แต่อุปสรรคเนี่ยอุปะแปลว่าใกล้สักแปลว่าสำเร็จหรือสวรรค์อุปสรรคแปลว่าใกล้จะสำเร็จ เพราะฉะนั้นใกล้จะสำเร็จมันก็จะมีอะไรมาท้าทายเราเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็นำมาเสนออีกสักประโยคนึงครับ สิ่งล้ำค่าที่สุดของเราก็คือชีวิต เราจะเป็นเจ้าของชีวิตได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นสิ่งที่สวยงามที่สุดของคนเราคืองานที่เขาสร้างขึ้น และสามารถรับใช้ประชาชนต่อไปภายหลังที่ชีวิตของเราได้ดับสูญไปแล้ว นิโคไลซาลอฟสกี้สกงสกี้นี่ก็คือพวกรัสเซียแหละนะ เห็นไหมครับ สิ่งล้ำค่าที่สุดของชีวิตนะ ก็คือเราจะเป็นเจ้าของชีวิตได้เพียงครั้งเดียว วันนี้เราเป็นเจ้าของชีวิตเราใช้ชีวิตทำอะไรอ่ะพุทธเจ้าบอกเกิดมานี่ยากไหมยากมันดินที่ติดอยู่ที่เล็บกับดินทั้งปฐพียากไหมยากมากตายจากภพภูมิมนุษย์และโอกาสจะเกิดก็เท่ากับดินที่ติดที่เล็บนี้เท่านั้น เพราะได้ชีวิตมาเนี่ยใช้ชีวิตให้เป็นทำบุญทำกุศลอย่าไปทำบาป จริงๆแล้วคำสอนของพระเจ้าหรือคำสอนของทั้งโลกเนี่ยมีสองเรื่องทำดีกับทำชั่ว คนน่ะสอนทำดีแต่คนจะมักจะไปทำชั่วก็ติดคุกติดตารางเป็นโรคภัยไข้เจ็บมีเวรมีกรรมกรรมมันเกิดจากอะไรล่ะก็ทำผิดมันก็ได้รับเวรรับกรรมทำถูกก็ได้กรรมดีเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นสวรรค์ไปกลับมาที่ทางศาสนาพุทธเรียกว่าสุคติภูมิ ถ้าทำชั่วทำไม่ดีผิดศีลห้าเท่านั้นแหละ คุณก็ไปทุกขติภูมิแล้วไม่ว่านรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน คือเวลาทำเนี่ยไม่คิดแต่เวลาพอตายไปแล้วภพภูมิเนี่ยอยากให้พ่อแม่ไปสวรรค์อยากให้ตัวเองไปสวรรค์ไปวิมานนู่นมันไปไม่ได้มันไม่ไปตามปากแต่ไปตามกรรมที่เราทำ เพราะฉะนั้นสิ่งล้ำค่าเราเป็นชีวิตเราก็จะใช้ชีวิตเนี่ยให้ดีที่สุดนะ แล้วก็วัดชีวิตกันนะก็วัดผลงานนะ ท่านอยากมีอนุสาวรีย์เหมือนพันท้ายนรสิงห์เหมือนพระเจ้าตากเหมือนพระนเรศวร เหมือนล้นเกล้ารัชกาลที่1 2 3 4 5 จะไปเก้าเนี่ยก็ต้องทำให้ดีเนี่ยทำให้ดีจะมีอนุสาวรีย์ให้คนกราบไหว้ทำไม่ดีก็มีอนุสาวรีย์ให้คนสาปแช่ง เหมือนงักฮุยกับฉินไขว้ งักฮุยคนก็ กราบไหว้บูชาฉินไขว้ที่ทำเลวร้ายกับงักฮุยก็มีคนถมถุยทุกวันนี้ เพราะนั้นงานที่สร้างขึ้นเนี่ยและสามารถรับใช้ประชาชนต่อไปเห็นไหม เมื่อกี้เอดิสันใช่ไหมก็รับใช้ประชาชนจนทุกวันนี้มีไฟฟ้าใช้มีของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเกิดจากฝีมือเขา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เอามาฝากกันคือเรื่องราวของแรงบันดาลใจในวันนี้ก็ขอจะฝากเพียงสัก 3-4 เรื่องเท่านี้นะเดี๋ยววันต่อๆไปก็จะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับน้อมนำไปปฏิบัติได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและสังคมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู